สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำคลิป howto แต่งหน้านะคะ เนื่องจากว่าห่างหายไปนานหลายคลิปเลยนะคะเครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้จะมาจากแบรนด์ Merrez'ca ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีสีผิวคล้ายกันนะคะ หรือว่ากำลังสนใจเครื่องสำอางของแบรนด์นี้อยู่นะคะ ก็ลองดูคลิปนี้เป็น guideline ก่อนได้นะคะ ก่อนการแต่งหน้าเราก็มาเตรียมผิวกันก่อนนะคะที่จะใช้เป็นสเปรย์เมือกหอยทากอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสเปรย์ที่สกัดมาจากเมือกหอยเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นนะคะ ลดความแห้งกร้านของผิว แล้วก็ทำให้ makeup ติดทนนานด้วยนะคะ อันนี้ละอองเขาจะมีความละเอียดมากเวลาที่เราใช้บนหน้าเนี่ย ตัวละอองเขาเนี่ยมันจะฉีดกระจายได้ทั่วหน้าเลย แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันดูเหนอะหนะหรือว่าดูเป็นแบบน้ำหยดๆออกมานะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตัวสเปรย์เนี่ยเขาซึมไปที่ผิวแล้ว ต่อมาก็จะลง Skin Up Water Base นะคะ อันนี้เป็นสี peach นะ อันนี้จะเป็น base ที่ช่วยปรับสภาพผิวก่อนการลงรองพื้นนะคะ เขาจะช่วยอำพรางความหมองคล้ำของผิวหน้าเรานะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ makeup ติดทนนานด้วยนะ แล้วก็นี้เป็นสูตรที่กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีก่อน base รุ่นนี้เขาจะมีสามโทนสีนะคะ สีพีชจะเป็นสีที่เหมาะกับคนผิวเข้มด้วยนะคะ ก็จะช่วยปรับให้ผิวของเราเนี่ยมันดูมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็อำพรางความหมองคล้ำบนผิวหน้าเราได้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูก่อนครึ่งหน้าแล้วกันนะคะ ให้ดูกันว่าข้างที่ลงเบสกับไม่ลงเบสเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อาจจะเห็นว่าสีอะดูสว่างกว่าผิวลิกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลงรองพื้นไปอะทุกอย่างจะดูโอเคขึ้นนะคะ จะเห็นนะคะว่าฝั่งนี้ผิวมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครที่มีผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ต้องการปรับผิวให้กระจ่างใสเนี่ยก็ใช้เบสอันนี้ได้นะคะ วันนี้ลิจะใช้รองพื้นของ Merrez'ca รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เคยทำคลิปไปแล้วนะ เป็นสี Suntan นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอให้ดูรองพื้นรุ่นใหม่ของ Merrez'ca กันนิดนึงละกันนะคะ รองพื้นที่แพ็กเกจสวยมากนะคะ แต่ว่าเขาทำมาแค่สามสีนะ สีนี้คือสีเข้มสุดเลยคือสี Soft Beige นะคะ ลิกลองใช้แล้วไม่รอดกับผิวตัวเองนะคะ แต่อยากจะมาให้ทุกคนได้ดูแพ็กเกจกันว่าแพ็กเกจเขาสวยนะ จะเป็นหน้าตาแพ็กเกจนี้นะคะ เป็นแบบหนังสือนะคะ อารมณ์เหมือนกับว่าเราเปิดหนังสือออกมานะคะ พอเปิดมาเนี่ยข้างในก็จะเป็นรองพื้นแบบนี้เลยนะคะซึ่งนี่ชอบแพ็กเกจอันนี้ของเขามากเลยว่าเขาทำแพ็กเกจออกมาแบบแพ็กเกจสวยอะมันจะเป็นโทนออกโทนน้ำตาลแบบอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือสี Soft Beige นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีกันก่อนละกัน รุ่นนี้เนื้อรองพื้นจะเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ได้เป็นงานผิวแบบผิว glow ผิวฉ่ำๆนะคะ ปกปิดดีด้วยนะ แต่เสียดายมากที่โทนสีใช้ไม่ได้นะคะ อ่ะ อันนี้คือสี Soft Beige ของรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เคยทำคลิปไปแล้วสี Suntan นะคะ เป็นสีเข้มสุดเลย อันนี้เป็นรองพื้นอีกอันหนึ่งที่ใช้แล้วชอบนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูสีกันก่อน สี Suntan เนี่ยจะเป็นสีที่เหลืองเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายด้วย แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปกปิดด้วย แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อเหมือนกันนะคะ จะเห็นนะคะว่าสี Suntan รุ่นขวดสีดำนะ จะมีความเข้มกว่าแล้วก็เหลืองกว่า รองพื้นรุ่นใหม่ของ Merrez'ca สี Soft Beige นะคะ เดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ เผื่อว่าใครยังไม่เคยดูคลิปที่เคยทำไปนะคะ เนื้อเขาเกลี่ยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เผื่อใครที่อาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถใช้มือลงได้เหมือนกัน อันนี้ลงรองพื้นให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ จะได้เห็นการปกปิดกันนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่ารอยดำเมื่อกี้เนี่ยพอใช้รองพื้นไปแล้วก็ช่วยปกปิดรอยดำไปได้นะคะ แล้วก็งานผิวที่ออกมาจะดูเป็นงานผิวที่ยังมีความแบบโกโกลแล้วก็เป็นผิวอยู่นะคะ ไม่ทำผิวหน้าของเราเนี่ยมันดูมันหรือว่าเหนอะหนะนะ ต่อมานะคะก็จะลงอันนี้นะคะเป็น Skin Lighter Glow นะคะเป็นตัวช่วยให้ผิว glow นะคะแล้วก็จะได้งานผิว glow แบบดูฉ่ำน้ำเป็นธรรมชาตินะคะ สีที่ลิกใช้คือสี Warm นะคะ สีดูโทนแบบเป็นโทนสีทองนะ ผสม shimmer นิดนึงนะคะ อันนี้แต่ว่า shimmer เขาละเอียด ผิวที่ออกมามันจะดู glow ขึ้นนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง สีนะคะ สีที่ลิกใช้คือสี Warm แล้วก็ใช้ลงก่อนการลงรองพื้นก็ได้ หรือว่าจะลงหลังจากลงรองพื้นก็ได้นะคะ ก็เวลาใช้นะคะไม่ต้องใช้เยอะนะ เราลงน้อยๆก่อนนะคะ ลงในส่วนที่เราต้องการเน้นให้ผิวเรามันดู glow นะคะ ก็ลงแถวๆนี้ตรงช่วงโหนกแก้มขึ้นไป ก็อันนี้คือลงไปแล้วนะคะนี่ยังไม่ได้ลง มันจะมีความ glow ขึ้นแล้วก็จะทำให้ผิวเรามันดูฉ่ำน้ำขึ้นนะคะ แต่แนะนำว่าถ้าใครเพิ่งเริ่มใช้อย่าใช้เยอะนะ เพราะว่าเนื้อเขามีความเข้มข้นแล้วเวลาใช้อ่ะ มันจะทำให้แบบเดี๋ยวผิวหน้ามันจะดู glow เกินไปนะคะ เราเอามาทาบริเวณไหปลาร้าด้วยก็ได้นะคะ ก็จะช่วยผิวเรามันดูสุขภาพดีนะคะ glow ทั้งหน้าแล้วก็ผิวตัวเลย ต่อมาก็ใช้เป็น blush stick ของ Merrez'ca นะคะ สีใช้คือเบอร์ ศูนย์แปด Maroon นะคะ เราจะใช้เป็น blush เนื้อครีมนะจะได้ทำให้ผิวเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติดูไม่ได้แบบว่าสีแน่นเกินนะคะ อันนี้คือสี ศูนย์แปด นะคะ สีที่ออกมาจะดูเป็นธรรมชาตินะคะโทนแบบเลื่อๆนะคะ ไม่ได้เข้มไป รุ่นนี้จะมีทั้งหมด เก้า เฉดสีด้วยกันนะคะ เคยทำคลิปไว้แล้วนะ เพื่อนๆสามารถย้อนดูกันได้นะคะ อันนี้จะเอามาทาเปลือกตาหรือว่าทาแก้มก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ลงไปแล้วเห็นปะมันจะเป็นสีที่แบบดูไม่ได้ชัดมากนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่พอเนี่ยสามารถเพิ่มได้นะ อย่างลิเป็นคนผิวเข้มเนี่ยก็ต้องลงประมาณสองรอบสามรอบนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเซตผิวด้วยแป้งกันนะคะอันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะเป็นรุ่นใหม่ของ Merrez'ca เลยนะคะสีที่ใช้คือสี Soft Beige นะอันนี้จะเป็นแพ็กเกจกล่องกระดาษนะคะเปิดมาข้างในก็จะมีตลับแป้งอยู่ด้านในนะคะคอลเลคชันนี้ของ Merrez'ca รอบนี้ทำแพ็กเกจมาสวยนะแพ็กเกจแบบว่าน่าใช้ทุกอันเลยนะคะแล้วก็ตลับแป้งนี้จะเป็นตลับโทนสีออกน้ำตาลอมแดงนะคะเป็นสีคล้ายๆแบบสีเลือดหมูนะ สวยมากแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ด้านในจะมีกระจกมาให้นะคะแล้วก็จะมีพับมาให้เป็นพับสีดำอันนี้ลิกมีการใช้ไปแล้วนะคะนะคะสีแป้งจะเป็นโทนเหลืองนะคะเนื้อแป้งเขาจะมีความเนียนแล้วก็ละเอียดเลยให้ดูสีก่อนอันนี้คือจะช่วยเซตให้ผิวเราเนี่ยดู matte ขึ้นนะคะแต่ว่ายังคงความเป็นผิวอยู่ทำให้ makeup ของเราเนี่ยติดทนนานด้วยนะอันนี้จะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ช่วยคุมมันด้วยนะคะเอาไว้เติมระหว่างวันก็ได้นะคะเอาไว้ซับความมันส่วนเกินแตะเบาๆนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเน้นการแต่งหน้าเป็นลุคแบบ summer เน้นโชว์ผิวนะคะก็จะไม่ได้ลงแป้งเยอะแล้วก็ไม่ได้เอาแป้งแบบว่าอัดแน่นจนเกินไปนะคะก็จะขอลงในส่วนของใต้ตาเพราะว่าใต้ตาเป็นส่วนที่ลิกมีริ้วรอยนะคะทำให้ตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยจะไปกองที่ใต้ตาได้ง่ายนะคะเห็นปะเนี่ยมันจะมีตกร่องใต้ตาตรงนี้ค่ะต้องใช้แป้งเซ็ต อันนี้ทาทับไปแล้วก็จะทำให้ผิวเนี่ยดู matte ขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะเห็นได้นะคะว่ายังมี texture ของความเป็นความฉ่ำ glow ของผิวอยู่นะคะไม่ได้แบบว่าหน้า matte ไปเลยนะ ก็คือลิจะไม่ได้ลงแป้งแบบว่าเยอะนะแค่ลงเฉพาะจุดนะคะเพราะว่าอยากจะคงความฉ่ำของผิวไว้ด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูไม่ได้มีความวาวจนเกินไปด้วยนะอันนี้เป็นแป้งสี Suntan นะคะซึ่งอันนี้เป็นสีที่เคยทำคลิปไปแล้วเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีความเข้มกว่า งานผิวเสร็จไปแล้วนะคะทีนี้เราจะมาในส่วนของคิ้วตาและก็ปากกันเลยนะคะลิจะใช้ที่เขียนคิ้วของ Merrez'ca รุ่นนี้นะคะอันนี้เป็นรุ่นหัวดินสอแบบว่ารูปทรงหัวตัดจะเป็นทรงหัวตัดแบบนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นรูปทรงหัวแปรงแบบนี้นะคะไว้ให้เราปัดขนคิ้วให้มีความฟุ้งเป็นธรรมชาติ นี่จะเป็นสีแบบนี้เลยบริเวณหางคิ้วลิจะไม่มีนะคะทุกคนเพราะว่ากันหายไปแล้วก็จะเขียนตามรูปคิ้วเลยนะคะเพื่อนๆก็เขียนคิ้วตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ ต่อมาก็ตามด้วยมาสคาร่าคิ้วนะคะอันนี้เป็นมาสคาร่าคิ้วที่หัวแปรงเล็กมากนะคะทำให้เราปัดขนคิ้วแล้วทำให้ขนคิ้วที่ออกมาเนี่ยดูเรียงตัวสวยเป็นธรรมชาติด้วยนะคะอันนี้จะเป็นสี brown นะคะปัดตรงบริเวณขนคิ้วนะคะทำให้ขนคิ้วของเราเนี่ยดูเรียงตัวเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็ช่วยล็อกให้ขนคิ้วของเราเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่งเปลือกตาด้วย Eyeshadow Stick นะ อันนี้คือสีเบอร์ ศูนย์หก Whiskey Glow นะคะ จะเป็นรูปแบบ stick แบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้นะคะ สีนี้จะให้เป็นความ glow นะคะ จะไม่ได้เป็นสีที่ดูชัดมากนะคะ เนี่ยจะเป็นความ glow ของผิวมากกว่านะคะ ก็เดี๋ยวทาบริเวณเปลือกตาไปเลยนะคะ สามารถทาทับไปได้เลย สีเบอร์ ศูนย์หก เนี่ยจะเป็นสีที่เน้นความ glow นะคะ คือจะไม่ได้ออกสีมาก ต่อมาก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะ วันนี้ใช้เป็นรุ่น Tight Line Eyeliner นะคะ เขาจะมาเป็นแท่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่รูปทรงของเขาจะเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะ เป็นหัวฟองน้ำ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ จะเขียนเป็นเส้นเล็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเขียนเป็นเส้นใหญ่ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะขอเขียนให้ชิดโคนขนตานะคะ อันนี้เขียนง่ายนะ แล้วก็น้ำหมึกเขาจะออกมาเสมอกันนะคะ ไม่ได้เราไม่ต้องคอยเขย่าหรือว่ากดน้ำหนักมือแรงๆนะ เขียนอายไลเนอร์ข้างหนึ่งแล้ว เทียบไปดูกันข้างที่เขียนกับไม่เขียน ต่อมาจะมาปัดมัสคาร่ากันเลยนะคะ มัสคาร่านี้เนี่ยมีความเก๋ตรงที่ว่าเป็น two in one นะ เพิ่มความหนาแล้วก็ความยาวนะคะ เวลาใช้นะคะ อันนี้เป็นหัวแปรงปกตินะ จะช่วยเพิ่มความยาวขนตานะคะ ถ้าหากว่าต้องการเพิ่มความหนาเนี่ยเราก็หมุนตรงนี้รอบหนึ่ง เนี่ยค่ะ หมุนปุ๊บหัวแปรงจะเปลี่ยนเป็นรูปทรงหมุนบิดแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความหนาของขนตาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะปัดให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะ อันนี้เราจะเพิ่มความยาวขนตาก่อนก็จะใช้หัวปกติเลยนะคะ อันนี้เป็นมัสคาร่าสีดำนะ เวลาปัดแล้วก็จะช่วยให้ขนตาเรามันดูคมเข้มขึ้นด้วยนะคะ ดำขึ้น เทียบให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ปัดมัสคาร่าแล้วนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปัด จะเห็นนะคะว่าขนตาดูยาวขึ้นเลยนะ ต่อมานี้ก็จะหมุนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความหนาขนตานะคะ ตัวมัสคาร่ามันจะไปเคลือบขนตาของเราทุกคน ทำให้ขนตาดูหนาขึ้นนะ ก็ปัดขนตาแล้วทั้งสองข้างนะคะ จะเห็นได้เลยว่าขนตาดูหนาแล้วก็ดูยาวขึ้นเลย สุดท้ายนะคะลิก็จะทาลิปรุ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Made My Lip นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์สาม Brick Brown นะคะ อันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมของ Merrez'ca เลยนะคะ แล้วก็สีนี้ก็เป็นสีที่ขายดีด้วยนะ เบอร์ ศูนย์สาม นะคะ จะเป็นโทนสีน้ำตาลอมแดงนะคะ สีนี้สวยมาก เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ลุคที่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นลุคการแต่งหน้าในช่วงซัมเมอร์นะคะ เน้นโชว์ผิวนะ วันนี้ใช้เครื่องสำอางของ Merrez'ca ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีแปะข้อมูลสินค้าแล้วก็ราคาสถานที่ซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ตามไปดูกันได้นะ ถ้าหากต้องการติดตามเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ยังไม่ได้กด subscribe ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มแดงๆด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ จะได้กลับมาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ